ขอให้ดวงจิตวิญญาณของแม่นางขนุนแม่ศรีดาจันและบริวารทั้งหลาย จงไปจุติจิตตังพระหังจุติขอให้ผู้ใดได้เช่าบูชาเนื้อขนุนแก่นขนุนเพื่อในการทำบุญก็ขอให้บุญกุศลนั้นจงสำเร็จกับดวงจิตวิญญาณของแม่ศรีดาจันด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ มันเกิดขึ้นตรงนี้ครับท่านฟังดีๆคือแม่ศรีดาจันเนี่ยจะมายืนอยู่ที่ต้นเนี้ยแล้วก็พูดบ่น พูดเหมือนกับพูดกับต้นไม้อะ
ลำพึงลำพัน
แต่เริ่มพึงลำพันกับขนุนเนี่ยว่า เกิดมาในชาตินี้ฉัน
ไม่สมหวัง
ไม่มีต้นตระกูลที่มันสูงสักไม่ได้สมหวังเรื่องความรักอะไรเงี้ยก็ฉันขออุทิศบุญกุศลเนี้ยให้กับ ต้นไม้ ให้กับคนทุกคนที่ได้มาไหว้ต้นไม้ขอให้สมบูรณ์เรื่องความรักและก็ไม่ต้องยากจนฟังได้ดีนะ ไม่ยากจนไม่ถูกใครเบียดเบียนไม่ถูกใครดูถูกอีกต่อไป
ทำบุญเสร็จวันพระ
ครับ
ทุกพระแล้วก็ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาเขาก็จะเอาน้ำที่เขา กรวดน้ำเนี่ย มาเทแผ่เมตตาต้นขนุนนี่แหละ ก็ถือว่าเทวดาสิงสถิตอยู่ในต้นขนุน และ
เดี๋ยววันนี้ก็ลองติดตามกันดูนะครับก็เดี๋ยวอาจารย์หมิงก็จะทำพิธีไฟครับ
ขั้นตอน บูชาแด่พระโพธิญาณ เบื้องกลาง เบื้องล่าง และตระกูลอื่นๆเป็นต้น อารัธนานัง อาจารย์หมิงมณฑลสายทัศน์ได้รับอนุญาตจากทีมงานโดยการนำของ คุณAศักดิ์ดาคมจันทิพย์ทำพิธีพลีต้นขนุนตายพายหรือยืนตายณวัดวัวแดงจังหวัดน่านแห่งนี้ ขอให้ พระพาย สุริยันจันทราธาตุทั้งสี่ จงเป็นทิพยานให้แก่ข้าพเจ้า จะกล่าวองค์การใดๆนับบัดนี้จงสำเร็จทุกอักขระอักษรขอให้ดวงจิตวิญญาณของแม่นางขนุนแม่ศรีดาจันและบริวารทั้งหลายจงไปจุติจิตตังพระหังจุติและขอให้ ผู้ใดได้ เช่าบูชา เนื้อขนุน แก่นขนุน อันเป็นของขลังอันนี้เพื่อต่ออายุพุทธศาสนา เพื่อในการทำบุญก็ขอให้บุญกุศลนั้นจงสำเร็จกับดวงจิตวิญญาณของแม่ศรีดาจันด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ธัมมัสสวนกาโล
อะยัม ภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทันตา ธัมมัส พระแก้วมรกตและหลักเมืองแห่งจังหวัดน่านและตระกูลเจ้าทุกๆตระกูลอันมีเจ้าชัยวงศา จงเป็นวัตถุมงคลขลังด้วยแม่ศรีดาจันเถิดด้วยนะโมพุทธายะ งั้นนะ แต่ไว้ที่ต้นขนุน แต่ไว้เลย ผ้าใบสีนี้ขอน้อมถวายผ้าทิพย์แก่แม่นางขนุน ขอให้ท่านรับไปเป็นผ้าสบาย ชุดของท่านเถิด เมื่อข้าพเจ้าพีแล้วขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
หาปูลาปาลิโปเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติเอจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมสันตุสเพโปเรนตุสังขปาจันโทปนาลโสยถามณิ
นะถอดโมถอดพุทธถอนขนุนยะถอดถอนต้นขนุน